ผมพูดชื่อนักฟุตบอลได้1คนภายใน30วิแต่ว่าปกติมันก็ง่ายพูดชื่อทีมนึงก็ครบ11ละถ้าเราเอา3คนภายใน1ทีม
ถ้าเป็นยุคปัจจุบันกับอดีตรวมกันไหม
ไม่ได้ปัจจุบันอย่างเดียวครับ
โอเคเข้าใจละผมพูดได้มันง่ายเกินพูดได้5คน
ผมพูดได้12คน
โอ้โห
ง่ายไหมครับ
พูดได้15
ผมพูดได้16
ผมพูดได้18
เยอะนะ
กฎคืออะไรวะจำไม่ได้
ผมพูดได้19
เฮ้ยเฮ้ยผมพูดได้20
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ มา
เดี๋ยวก่อนขอเวลาหายใจก่อน
3 2 1
Florian Wirtz Alexis Mac Allister Hugo Ekitike
3วันก็ไม่ทัน
เอ็มบูโม คุนย่า กานาโช นึกไม่ออกเดี๋ยวนะเดวิดรายา เกเบรียล คาลาฟิโอลี่เฮ้ย
หมดเวลาละ ยังไงก็ไม่คุณพูดแบบโอ้โหชื่อเต็มพูดชื่อท้ายชื่อเล่นก็ได้ไม่ต้อง
เอาคุณไม่บอก
ให้สิทธิ์คุณไงคุณบอกง่ายมากคุณ20คุณ5ชื่อยังไม่ถึงเลยมั้ง
เกินคุณนับยังไงไม่ให้โอกาสอีกรอบด้วยเหรอ
ไม่ให้โคตรกากเลยจริงๆนะชื่อทีมได้แต่ชื่อนักฟุตบอลไม่ได้